สวัสดีค่ะ ป้าเดือนสิให้เบิ่งแตงป้าเดือนนั่นเอามาเพาะเนาะค่ะเนาะ มันเป็นแตงร้านป้าเดือนเอามาเพาะอั่น ไปซื้อเขามาซองหนึ่งลองมาเพาะลองเบิ่งมันสิเกิดบ่มันเลยเกิด เกิดดีดีกำลังแตกมาเทิงพริกอันนั้นนำ พริกหวานนำเนาะค่ะเนาะกำลังเกิด แตกมาแล้วป้าเดือนนั้นค่อยสิแยกไปใส่กระถาง เอาไว้ปลูกมันเป็นแตงร้านเนาะค่ะเนาะ สิลองปลูกลองเบิ่งซองหนึ่งได้บ่จักกี่เม็ดหนึ่งป้าเดือนไปซื้อมื้อนั้นป้าเดือนไปอกตเลยไปซื้อมาเนาะค่ะเนาะ มันงามงาม ได้สองใบแล้ว ผมได้จักหลายๆใบป้าเดือนจั่งค่อยสิเอาไป เปลี่ยนลงกระถางใหม่เนาะค่ะเนาะ อันนี้สำหรับเพาะซื่อ มันงามคือหยัง งามงามค่ะ ป้าเดือนให้เบิ่ง อัปเดตต้นไม้ต้นไรให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้ป้าเดือน งามงาม อันนี้ป้าเดือนเดี๋ยวไม้ค้ำขึ้นเนาะมันเป็นนั่น เฟิร์น ชื่อเฟิร์นหยังบุบ่จะรู้จักต้นใหญ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ต้นใหญ่คักใหญ่แน่ ต้นใหญ่ ชมสวนดอกกุหลาบ ตอนวันนั้น คริสต์มาสดอกกุหลาบบ่ออกมามื้อนี้ออกดีดีเบิ่งดู ดอกกุหลาบงามงาม พุ่นกำลังตูมผู้บูพีวีขึ้นดอกกุหลาบงามงาม นั่นดอกกุหลาบแดงออกเป็นช่อเป็นช่อเลย ออกเป็นช่อเป็นช่อเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็ช่ออันนี้ก็ดอกกุหลาบคือกัน อันนี้สีอั่น ขาว อมชมพูเหลือๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้สีชมพู อันนี้คล้ายๆกลีบบัวแต่บ่แม่นกลีบบัว งามงาม เตยประเดือนถูกฝนเตยประเดือนก็งามงามเตยประเดือน อันนี้ดอกแก้วเนาะค่ะเนาะ ดอกแก้วมันกำลังสิเป็นดอก เป็นหลายแล้วนะ อืม ดอกแก้ว ต้นกำลังอันนั้น <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อโอ้ยเสลดตัดคอ เอาให้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ ตำลึงประเดือนเนาะปลูกไว้กำลังงามตำลึงประเดือน นี่ตำลึง เบิ่งเตยประเดือนงามงามเตย เตยงามคักประเดือนสิเฮ็ด อันขนมกินอีกอยู่ อันนี้สาคูประเดือนก็เป็นดอกแล้วนี่ดอกสาคูประเดือน สาคูกำลังเป็นดอกนี่ดอกมัน ดอกมันงามงามเนาะค่ะเนาะ อันนั้นสาวน้อยปะแป้ง อันนี้เขาเอิ้นต้นกิ่งง่ายก้อม สมัยป้าเดือนเป็นเด็กน้อยนักเรียนนั่นเคยเอาใบมันไปกินกับมันปลาแดกบองสมัยแต่กี้เนาะค่ะเนาะ แต่สมัยคุมื้อนี้บ่กินแล้วล่ะ สมัยแต่กี้เป็นเด็กน้อยนักเรียนเพิ่นพากินหยังก็กินนำเพิ่น เบิ่งอั่น ต้นนั้นนี่งามงามไปเดือนแยกไปได้หลายต้นเนาะมันแตกกอขึ้นเนาะพู้นต้นใหญ่มันนอนอยู่นั่น พู้นต้นใหญ่แท้นอนอยู่พู้น อันนี้เขาแตกกอขึ้นมา แตกกอขึ้นมา นั่นอันหนึ่ง สาวน้อยปะแป้ง อันนั้นเอิ้นอิหยังน้อป้าเดือนลืมชื่อลืมชื่ออีกแล้ว เพิ่นบอกยังลืมชื่อ เบิ่งใบเฟิร์นมันตกลงมามันก็มาเกิดเด้อ นี่ใบมันมันเลื้อยมามันก็มาเกิด เกิดงามงามเลย เกิดงามคักเพี้ยอีกต้นต้นใหญ่เขา ต้นใหญ่เขางามคักคัก เพี้ยแตกยอดขึ้นมา อยู่หลังบ้านป้าเดือนแต่ก่อนนี่งามงามเดี๋ยวนี้มันยังคือเก่าบ่บุบ่แม่นลูกไปถางถิ้มเบิดแล้วบุป้าเดือนว่าสิเอาไปปลูกให้ อืมเสียงกาก็ฮ้อง ป้าเดือนสิให้เบิ่งเห็ดกระด้างป้าเดือนเด้อ ป้าเดือนบ่ได้มาเก็บหลายเห็ดมันขึ้นพู้นน่ะจนว่ามันเป็นนั่น จนว่ามันงอกมันนั่นเนี่ยเดี๋ยวอีกหน้าฝนก็สิขึ้นมาอีกเนาะค่ะเนาะป้าเดือนบ่ได้เก็บแต่ก่อนนี่เก็บไปกินเรื่อยอยู่เดี๋ยวนี้บ่เก็บ ดอกเฟิร์นมันล่ะเลื้อยไปทั่ว เฟิร์นเลื้อยไปทั่วเลยเนาะค่ะเนาะ นั่นต้นต้นตะบองเพชรใหญ่ ที่เพิ่นให้ป้าเดือนมาป้าเดือนเลยอั่นยกมาเทิงกระถางเลยเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้เทิงกระถางมา อันหมู่นี้เขาก็ให้ป้าเดือนมาเบิดแล้วป้าเดือนบ่ได้ซื้อดอกเพิ่นให้มา เพิ่นยกให้มาเบิดเทิงกระถางใหญ่กระถางน้อย ยกให้มาเบิดป้าเดือนก็เอามา เอามาปลูก เอามารดน้ำ เพิ่นพากันย้ายบ้านใหม่แล้วเพิ่นก็เลยอั่น บ่อกระถางไปนำเพิ่น เพิ่นเลยมาบอกป้าเดือนไปเอา เพราะว่ารู้จักกันนำเนาะค่ะเนาะรู้จักกันกับแม่บ้านเขา เขาเลยบอกเจ้านายเขาเลยให้ป้าเดือนไปเอาป้าเดือนได้ไปเอามา ให้ชมสวน อ่อนซ้อนดอกกุหลาบเนาะค่ะเนาะอ่อนซ้อนคักดอกกุหลาบงามไหม พี่อีกซุ่มหนึ่งกำลังสิออกช่อ ให้มันออกบานดีๆประเด็นสิถ่ายเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มันออกบานดีๆก่อน ประเด็นสิถ่ายเบิ่งอีก ประเด็นน่ะอ่อนซ้อน คักอ่อนซ้อนเนี่ย ดอกกุหลาบงามคัก อืมงามคักงามแน่ดอกกุหลาบ ต้นนี้ออกช่อดีดีเบิ่งนะ ออกช่อดีคัก ดอกกุหลาบ งามงาม ต้นนี้ก็ออกดอกเต็มเลย พูนอีกต้นหนึ่งออกดอกเดี๋ยวประเด็นพาไปเบิ่งต้นนี้เนาะค่ะเนาะ เริ่มสิทยอยออกดอก กันหลายต้นประเด็นสิได้มาเก็บตำลึงอยู่ตำลึงขึ้นหลายนะ นี่ ดอกกุหลาบเนาะค่ะเนาะ มันอยู่สูง ต้องตัดอันนี้อันนี้ตัดออกเรื่อยๆเนาะตัดเอาไปใส่แกกันมันก็ป่งคันเราบ่ตัดดูมันก็บ่ป่งเนาะค่ะเนาะมันสิเป็นยาวสุโลดไป พอมันป่งเป็นพุ่มมาแล้วมันก็ออกดอก พี่อันนี้แฮ่งสูงคัก สูงหลายก็บ่อันนั้น สูงคักสูงแน่เนาะค่ะเนาะ ดอกกุหลาบ ว่าปลูกง่ายก็ง่ายว่าปลูกยากก็ยาก เวลาอั่นเอาไปอั่น เฮ็ดควบแน่น ก็ติดไวอยู่ แต่ต้องบำรุงเอาเนาะบำรุงบ่ดีก็ตายคือกันเนาะ ต้องคอยดูคอยแลเอา อันนี้ก็ต้นอันนี้ต้นอิหยังบ่บ่แม่นต้นดอกแก้วดอกพู้นบ่แม่นต้นดอกแก้ว อันนี้ต้นอิหยังเนาะประเด็นก็จำชื่อมันบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งกุหลาบงามๆ สวนกุหลาบน้อย ให้เบิ่งยามมื้อแลงเพลินดีเนาะค่ะเนาะ อีกบ่กี่มื้อนี้ก็สิออกดอกเต็มพึบเลย อันพุ่นดอกพุ่นก็สี่ห้าช่อแล้วอันนี้ก็อันนี้ก็ตั้งห้าหกช่อแล้วเนาะค่ะเนาะ เกิดดอกงามงามอืม อืมดอกงามงาม งามคักงามแหน่ประเด็นก็สิจบคลิปเอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพาชมสวนดอกกุหลาบ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อมากดไลค์กดแชร์กดติดตามประเด็นก็ขอบคุณหลายๆ เพื่อนใหม่มาให้กำลังใจประเด็นก็ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อช้าๆได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ให้กินบ่บกจกบ่ลงสุขภาพแข็งแรงสุขคนทำมาหากินก้าวหน้า เจริญรุ่งเรือง เอาเท่านี้เด้อค่ะเด้อเอาไว้ติดตามคลิป หน้าคลิปนี้ประเด็นก็จบไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ